เสียดายมากเลิกกันแล้วอุสอุส่าห์สู้สู้กะสู้กันมาแฟนแฟนช่อฉอกอคู่รักรัฐคนดังเลิกกันแล้วเพิ่งจะเข้าพิธีมั่นปีที่แล้วเรียกรีด้วยด้าโวก่อนไก่น้านายนั้นหลายคนคงนะรู้จักรู้จักกันกัดเป็นอย่างย่ายดีสำหรับสาวเอมิรามิชนวิรัวรันวานิสนีเออดีตภรรยาของดีครูไพรูบูบูเอแสงเดือนดือที่ที่ได้พบได้รักครั้งไหราโมกะเมบอกัดปุ๊บปูปั๊บหนุ่มนอกวงการและเข้าค่ายพิธีพิหทีมันมาเมื่อเมื่อวันวัดที่ ยี่สิบเอ็ด ที่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ไผ่ที่อ่านมาแต่โลไต่อาโลสุดสูก็มีก็แฟนเอกมีลับสงลักใส่สัตว์ข้าไปสอบถามมาไข่เอมิรามิหลังลาไม่เมเห็นมีโคมีลิปลิกับแฟนหอกัดนุ่มเลยโดยมีชาวมีเน็ตรายหนึ่งนื้อเด้เด้ข้าไปถามไข่ว่าโว้น้องเอนายเอเอลิกะลิกับแฟนแอกัดล้วหรอคะขอถามนะคะคนโลนี้แฟนไหนี้ม่นแม่องค์นายเอใช่ไหมคะใช่เห็นอยู่ด้วยอยู่วอยอเด้กันตลอดเลยสงกัดใสสาสักสันพักแล้วโลและทางด้านเอเดเอมิรามิก็ก็เด้ตอบกเด้ลับลับว่าโว้หนูกับกัดปุ๊บปุ๊ลิกกะลิกันกัดสักสัตพักหนึ่งนื้อลัวโลค่ะ